สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อกลางวันพี่สุจะตุ๋นกะหล่ำปีกับเห็ดหอมนะคะ กะหล่ำปีอันเนี้ย ประมาณหนึ่งกิโลค่ะ เพราะว่าหัวมันจะใหญ่มาก พี่สุเลยแบ่งสี่เพื่อที่เอาไปแช่น้ำ เพราะว่ามันจะได้สะอาด ไม่งั้นมันก็ จะคลุมไปหมด มันก็จะไม่ได้อะไรเนาะ มันจะเหมือนไม่ได้ล้าง ค่ะ เราจะหั่นใหญ่ๆเลยนะคะ กะหล่ำปีเวลาเลือกอะเลือกเนื้อแน่นๆค่ะ มันจะได้ไม่หลุดง่าย แต่เนี้ยถ้าถามว่ามันมันหลุดได้ไหมมันมีโอกาสหลุดสูง เพราะว่ามันมันหลวมค่ะ อันนี้ซื้อมาหลายวันแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทอดกันนะคะ อันนี้ พี่สุงกเก็บไปหมดเลยค่ะ ค่ะก็ เห็ดหอมนี่นะคะ เห็ดหอม เราทั้งดอกก็ได้ค่ะ ถ้าเราไม่หั่น ผ่ามันนิดนึง ค่ะ อันนี้ทำเจนะ วันนี้ถ้าถ้าสมมติว่าเป็นมังสวิรัติอยากให้มันหอมก็ รากผักชีกระเทียมพริกไทยรากผักชี อันนี้ก็ เราก็จะตำแล้วก็ใส่ลงไป แต่วันนี้ทำเจก็คือไม่ใส่นะคะ โอเคค่ะ ไปที่เตาเลยค่ะ เราเปิดเตาค่ะ ใส่น้ำมันลงไป ใส่ให้มันทั่วทั่วทั่วกระทะเลยนะคะ รอนิดนึงค่ะ ให้กระทะร้อน ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูซิ ว่ามัน ได้หรือยัง โอเค เรากลับซะหน่อย อันนี้ทอดเพื่อให้เขานุ่มนะคะ เวลาทานเนี่ยมันจะอร่อยกว่าการที่เราเราไม่ทอดค่ะ ถ้าเราคิดแบบขี้เกียจทำแล้วเราก็เอาอันนี้ลงไปใส่ผัดผัดน้ำมันแล้วก็น้ำใสนะคะ ไม่เหมือนกันค่ะ ต้องทอดค่ะ ทอดอย่างเดียว ซอสปรุงรส พี่สุใช้ฝาเหลืองนะคะ มันเป็นสูตรเจนะคะ สูตรเจฝาเหลือง แล้วก็ผงปรุงรสนิดนึง บางทีถ้าน้ำมันหวานแล้วอาจจะไม่ต้องใส่น้ำตาลทรายเลยค่ะ โอเคค่ะ ได้ละ โอ้ยตายตาย จะทำมาสองตัว โอ้ ทำไมเป็น โอ้ย กระเด็นไป กะหล่ำปียังไม่ได้สะเด็ดน้ำมาก เรากลับมาดูกันอีกทีนึงค่ะ ค่ะ เราจะมาทอดเห็ดหอมต่อนะคะ เห็ดหอม ทอดกะหล่ำปีอันนี้รอ รอให้เขาสะเด็ดน้ำมันนิดนึงค่ะ น้ำมันจะเยอะมาก ทอดเห็ดหอมต่อค่ะ ค่ะ เราก็ตักกะหล่ำปีใส่หม้อมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ กะหล่ำปีที่ทอดไว้ แล้วอันนี้ เห็ดหอมที่เราสะเด็ดน้ำมันแล้วเราวางลงไปค่ะ เดี๋ยวเราจะตุ๋นกัน ก็อันนี้น้ำ น้ำเหยือกนี้มันอยู่ประมาณอ่ะ ค่ะ อ่ะวัดให้เลยค่ะ ใส่น้ำประมาณหนึ่งลิตรค่ะ เพื่อนๆจะได้จำง่าย ก็ใส่ เกลือลงไปสักประมาณ ช้อนชาหนึ่งค่ะ เราปิดฝาหม้อไว้เลยค่ะ คือถ้าสมมติว่าเราทำกะหล่ำปีที่มัน อ่ามันนิ่มเยอะเนี่ยค่ะ มันก็จะมันก็จะนิ่มเร็วก็อาจจะใช้สักยี่สิบนาที เอาพี่สุใช้ยี่สิบนาทีก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกัน อันนี้ใช้ไฟกลาง ค่อนข้างอ่อนนิดนึง แต่ไม่ได้ต้องอ่อนเลยนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่ทำงาน ค่ะ ประมาณไฟกลางค่ะ ไฟกลางแต่ไม่ไม่ต้องแรงมากค่ะ ไฟกลาง ค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีหนึ่งค่ะ ค่ะ ยี่สิบนาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน พี่สุจะเติมน้ำไปทั้งหมดลิตรครึ่งเลยนะคะ ทั้งหมดลิตรครึ่ง เพราะว่ามันจะต้องตุ๋นอีกสักพักหนึ่งนะคะ รสสามช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสกัน เพราะว่าน้ำมันน้ำหวานมันเริ่มออกแล้ว เราจะมาชิมตอนนี้ได้แล้ว ค่ะ ค่ะ ยังไม่ได้ใส่ผงปรุงรสใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าต้องใส่ พริกไทยไปค่ะ หอมๆ เปื่อยได้ที่แล้วค่ะ เปื่อยละ เปื่อยเยอะแล้วด้วย เดี๋ยวเรามาชิมน้ำแกงกัน พี่สุเร่งไฟละ เดี๋ยวจะได้เอาขึ้น อืม ใช้ได้แล้วค่ะ รส ใช้ได้แล้ว นิดนึงดีกว่า เพราะว่าใช้ได้หมดละ ไม่ต้องน้ำตาล หรือเพื่อนอยาก เพื่อนๆอยากใส่น้ำตาลก็ได้ พี่สุไม่ใส่นะคะ เพราะวันได้หมดแล้ว พี่สุใส่อันนี้ไปอีกนิดนึง ดึงรสค่ะ ผงปรุงรสชั้นชาหนึ่ง เดี๋ยวเร่งไฟนิดนึง แล้วก็อ้อก่อนที่จะจะเออ จะตักใส่จานนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบสีธรรมชาติก็ไม่ต้องใส่อ่าซีอิ๊วซีอิ๊วดำนะคะ แต่พี่สุว่าใส่ไปสักนิดนึงดีกว่าค่ะ เดี๋ยว ให้สีมันเข้มขึ้นนิดนึงนะคะ ถ้าไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ใส่ซีอิ๊วดำแล้วจะดูเข้มๆหน่อยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตักให้ดูเลยนะคะ ค่ะกะหล่ำปีตุ๋นของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี้อย่าลืมช่วยกดติดตามกดกระดิ่งให้พี่สุด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ